บางคนเขาไปมองศาสนาพุทธว่าเป็นศาสนาวัตถุเป็นประเพณีนิยมส่วนมากเขาไปมองแค่นั้น จริงๆแล้วเรื่องของศาสนาพุทธเป็นเรื่องของปัญญา ทำยังไงเราจะเรียนรู้ความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงได้ นี่เรื่องของปัญญาล้วนๆเลย วิปัสสนากรรมฐาน วิแปลว่าแจ้ง ปัสสนะแปลว่าการเห็น การเห็นจริง เห็นแจ้ง เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง เห็นอะไรตามความเป็นจริง ก็เห็นกาย เห็นใจ เห็นขันธ์ห้า เห็นโลก เห็นชีวิตตามความเป็นจริง นี่แหละเรื่องของศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธคือศาสนาของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน คือผู้ยอมรับความเป็นจริงได้ ถึงยอมรับไม่ หมดเหมือนพระอรหันต์ท่าน ก็ถือว่ายอมรับความเป็นจริงได้เป็นขั้นเป็นระดับไป นี่แหละความ สุขของ การปฏิบัติธรรม ความสุขของปัญญา เป็นเรื่องของพุทธศาสนาที่แท้จริง นี่แหละคือเป้าหมายของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าเป็นประเพณีนิยม เป็นศาสนาวัตถุ สิ่งก่อสร้างอะไรไปส่วนมากไปมองแบบนั้น จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้น ศาสนาพุทธ คือเรื่องของปัญญาล้วนๆ เรื่องของสติ เรื่องของปัญญา ทำยังไงเราจะหลุดออกจาก โลกของความคิดความฝันได้ แล้วมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง เรียนรู้ความเป็นจริง ไม่เหมือนความสุขที่อิงอาศัยสิ่งอื่น ไม่เหมือนความสุขที่อิงอาศัยคนอื่น คิดว่าทำอย่างนั้นจะมีความสุข ทำอย่างนี้จะมีความสุขนะ มันก็ไม่มีความสุขทันที คิดหาเรื่อยไป หลงอยู่ในโลกของความคิดความฝันตลอดเวลา ไม่มีความสุข ถึงได้ความสุขมาก็เป็นความสุขที่ไม่ถาวร เป็นความสุขที่ชั่วคราว นะ เหมือนคนที่เดินอยู่กลางทะเลทรายแล้วมองหาคิดว่ามีโอเอซิสอยู่ตรงนั้นตรงนี้ จริงๆแล้วมันก็ไม่มี เป็นความคิด เป็นความฝัน เป็น สิ่งที่เราวาดภาพขึ้นเองเท่านั้นเอง นะ นี่แหละความสุขที่อิงอาศัยสิ่งอื่น อิงอาศัยคนอื่น แต่ถ้าเรามาเรียนรู้ทุกข์ เรียนรู้ความทุกข์ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เรียนรู้กาย เรียนรู้ใจ จริงๆแล้วกายใจก็คือตัวทุกข์นั่นแหละ เรียกว่าขันธ์ห้า พุทธเจ้าท่านว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ขันธ์ทั้งห้านี่แหละคือตัวทุกข์ ตัวทุกข์ที่แท้เลย เราจะพ้นทุกข์ได้ เราจะยอมรับความเป็นจริงได้ เราต้องมารู้ทุกข์ก่อน มาเรียนรู้ทุกข์นะ เราก่อนจะมาเรียนรู้ทุกข์ได้ เราต้องฝึกสติให้เป็นอัตโนมัติ พอมีสติสมาธิก็เกิด มีจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูเป็นผู้สังเกตการเป็น observer นี่ มีจิตใจที่ตั้งมั่นเราก็จะสามารถมาเรียนรู้ความเป็นจริงได้ เรียนรู้ความเป็นจริงของกายของใจของขันธ์ห้าของโลกของชีวิต ให้เห็นตามความเป็นจริง ถ้ายอมรับความเป็นจริงได้แล้ว ปัญญาก็เกิด ตัวปัญญาคือตัวเข้าใจ ตัวยอมรับความเป็นจริงได้ เห็นไหมที่ว่าวินะ วิแปลว่าแจ้ง แปลว่าต่างนะ แปลว่าวิเศษ ก็คือเห็นต่างจากโลกเขาเห็น อันนี้เห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าชีวิตร่างกายขันธ์ห้าเราก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตารวมแล้วก็เป็นตัวทุกข์บังคับไม่ได้มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานี่ยอมรับความเป็นจริงได้ปัญญาก็เกิดนี่แหละคือจุดสูงสุดของพระพุทธศาสนาต่างจากศาสนาอื่นก็คือเรื่องของปัญญานี่แหละตัววิปัสสนาญาณนี่แหละต่างแค่ปัญญาเท่านั้นเพียงลำพังแค่ว่าการให้ทานรักษาศีลการทำสมาธิศาสนาอื่นก็มีแต่ศาสนาอื่นไม่มีคือเรื่องของปัญญานี่ต่างกันตรงนี้ศาสนาพุทธต่างจากนี่แหละมีปัญญานี่แหละเป็นเป้าหมายสูงสุดปัญญาที่จะ เรียนรู้ความเป็นจริงเข้าใจความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงได้ ถ้าเพียงแค่ว่าให้ทานรักษาศีลทำสมาธิศาสนาอื่นก็มี ศาสนาอื่นไม่มีเรื่องของปัญญาถ้า เราจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเราต้องมาเรียนรู้มาศึกษาเรื่องตรงนี้ ฝึกสติ ให้มันเป็นอัตโนมัติสมาธิเกิดแล้วมาเรียนรู้ความเป็นจริงของกายของใจของชีวิตก็จะยอมรับความเป็นจริงได้ปัญญาก็เกิดนี่แหละเป็นความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่ยอมรับความเป็นจริงได้ไม่ว่าจะแก่จะเจ็บจะตายหรือความสุขความทุกข์ผ่านมาเราก็ไม่ได้หลงระเริงอยู่กับสิ่งพวกนั้นความสุขผ่านมาเราก็ไม่ได้หลงระเริงความทุกข์ผ่านมาเราก็ไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์เรารู้แล้วว่าอะไรผ่านมาแล้วก็ผ่านไปยอมรับความเป็นจริงได้ไม่ว่าแก่เจ็บตาย ผ่านมาตัวต่อเราเราก็ไม่ได้หวั่นไหวถึงหวั่นไหวก็หวั่นไหวน้อยเพราะว่ายอมรับความเป็นจริงได้ นี่แหละเราเข้าใจนี่เป็นเรื่องของศาสนาพุทธคือยอมรับความเป็นจริงได้เป็นเป้าหมายสูงสุดนะ